เราภาคเรายังไม่รู้เลยครับว่าเขามีอะไรบ้างครับ
นั่นแหละฮะ ก็ต้องมีอะไรให้หลากหลายไว้
ครับ
มาดูกันครับตอนนี้ ร้านค้าพเนจร
วัด เริ่มที่สิบเก้าบาทเอ้ยสิบเก้าคูปอง
เออนึกว่า นึกว่าวันนี้พบพเนจร
โอ้เดี๋ยวดู
ตาจะบอดอ่ะ
มองเห็นไหมนี่ปาบอ่ะเห็นครับ
อืม เออทุรนทุราย แฟนต้า อย่าช้ากว่าแน่นอนนะ
ครับ
แรกๆก็ยอมไปครับ late game ค่อยเจอกันตามสไตล์ถนัดของแมททีมครับ ไม่เจ็บไม่จำไม่ใช่ทีมเขา
ครับเมื่อกี้ก็ต้องโดนไปก่อนหนึ่งทางหนึ่งเหมือนตื่นนอนครับ
เออ เหมือนแบบปลดล็อกอ่ะปลดล็อก achievement เอ้ยเราเสียบ้านแล้วพลังมา
เออบัฟป้อมน้อยกันง่ายที่ใช้ได้กับพวกเขา
ครับผมแต่ใช้ไม่ได้บางทีไม่มีป้อมเขาก็กันได้
เขาก็กันได้
เออนะครับ เขาไม่มีป้อมเขาก็กันง่ายต้องบอกแบบนี้ โอ้สามทางเล่นเหมือนแบบทีมไม่เสียป้อมอ่ะ
เลี้ยงคีบสามทางกลับมาได้ขนาดนั้นโอ้โหเกินไปครับ timing ต้องดีขนาดไหนฮะ แล้วศูนย์สามสองสองครับ บอกขอเล่นก่อน normal เนี่ยเดี๋ยวไม่รู้ global จะได้เล่นหรือเปล่า ตัวคาเฟนี่พอทารอนทำให้ดูนี่แบนทุกเกม จี้ไปครับโอ้เลนเลน
เออ
อยู่ดีไม่ว่าดีนะครับอยากโดนยิงฟรีสักนัดสองนัดนะครับ
<laughs> ยืนแบบยืนจังก้าแบบ เหยื่อเลยยืนเป็นเหยื่อเลยอ่ะ
คือถ้ารู้ว่าเขาอยู่อยู่ในพุ่มเฉยๆก็ได้ครับ
ดีไม่กดวาร์ปด้วย ถ้าแพทใหม่นี่กดอีโมใส่แล้วมั้งฮะ
ครับห้าห้าบวกเข้ามา
แบบไอ้หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส
อุ้ยบีวีหลบได้ครับเกือบโด้นไฟสเปียร์
โอ น่าเฉียบครับ เป็นกำลังใจให้ของ
ครับ ยังไงก็เชียร์ครับ
ใช่ครับ ลีกทีเซตนี่ ผมบอกเลยว่าผมผมติดตามมามาก
ไฟติ้ง
เออเจ๊เหรอ
เชียร์อยู่ไฟติ้งเออ
เออแมททีมเจ๊เหรอ
เย่ฉือไฟติ้งแต่เย่ฉืออยู่วันทีม
ครับ
ปาไปเรื่อยๆก่อนครับศูนย์สามสองสองบอกเดี๋ยวเจอกันตอนเงินหมื่นหนึ่งครับ มาไปสะกิดมังกรออกแล้วก็ไปเคลียร์ wave ฮะ เอาไปนี่ร้องว่าไงใช่เหรอ
ใช่เหรอ
โอ้ยแล้วบีวีครับนี่ครับมาถึงเกมแรกก็ตัด proxy creep หลังป้อมโชว์ไปหนึ่งดอกก่อนนะครับเล่นเอาบอลบีต้องรีบวิ่งไปรับ creep ก่อนเลยครับบอลไฟ ตัวเองมีเวลาครับ ใจชื้นครับตอนนี้ใจชื้นแล้ว
เอาครับมาจะรวบครับกดโกสวอล์กหนีได้เซเลบมาแทนครับโอ้แล้วแฟนตาใช้ skill ติดมังกร แม่
โอ้มังกรมันออกมันเหลี่ยมมันมาบังครับ อ่าไหนๆก็ดื้อแล้วมังกรดื้อครับก็ใส่มังกรแทนเลยโกรธครับ
นี่ไงน็อกมังกรไป เออโอ้ไปเด้
แล้วครับ เกมนี้ออกสตาร์ทมาครับดูแล้ว ทุกช่วงทุกตอนนะครับฮีโร่ scaling ได้ครบอยู่ครับสำหรับแมททีม ส่วนแฟนคอมแมนทอมนี่ความหวังหมู่บ้านเลยครับทางด้านของไลเบิร์งครับ
เฮ้ยโอ้ย
ลองคลิปนี้ดู
มีลางสังหรณ์ก็เลยไม่เข้าใกล้พุ่มนั้นนั้น
แหมนึกว่าบอกว่ามีลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
อ้าว สายน้ำไหลเชี่ยวไหลส่ง
ครับผมแต่ด้านบนไปสองแล้วครับ และแอบแอบตะลิมแอบ
เฮ้ยโดนไหมน่ะ
รอดไปแล้ว
แต่มีอันติอยู่ครับ
จับไม่โดน เมื่อกี้ครับนั่นแหละฮะจุดเขียวหายไปแล้วครับ
อ้าว อ้าวแล้วนะครับข้างล่างครับคุคุมาเดินโอ้โหติดสโลครับ skill ช็อคของเซเรฟ
โอ้บีวีนี่ก็สไตล์ไม่ต่างกับยูซอนเลยนะครับเล่นแอบ
เอ้ยแล้วไปเนียนเอาบูมาร์แต่คลิกแหนกครับของเนลเห็นและบีวีมาแล้วฮะ
ก็คุมพื้นที่นะครับเล่นคุมพื้นที่ในฝั่งตัวเองไว้เรื่อยๆนะครับแต่บีวียังไม่ได้ ไม่ได้มาเติมอะไรเยอะนะครับ
เกมนี้ดูดีมากครับแมททีมครับไม่ต้องลุ้นอะไรให้เยอะแยะฮะ
เกมที่แล้วนี่ดูเหมือนเหมือนเหมือนเหนื่อยจากเกมก่อนหน้ามาหรือเปล่าไม่ทราบ ก่อนจะเครื่องติดต้องบาแหลกแตกก่อนครับ
เลสครับเปิดใส่ศูนย์สามสองสองปาไฟอินสเปียโอ้เอาคลิปครับเอาคลิป
เอา
โอ้ไม่ได้ปาพลาดแปตตามาครับและใช้
นี่
skill ทุกอย่างเปิดใส่เรสครับเบิร์งครับพยายามจะยิงแต่ damage ดูเหมือนจะไม่พอบีวีตามไปหานะครับตัวของเรสครับและศูนย์สามสองสองอยู่หน้าสุดเจอผีหลอกครับถอยกลับและเซเลบกระแทกใส่โดนบีวี
บอลวีมาก็งานเลี้ยงเลิกแล้วครับบีวีก็เสียอันติไปด้วยนะครับในจังหวะไล่เคลียร์ต้องรีบกลับไปกันป้อมก่อนครับ ในขณะที่ซูริซิเนลครับถูกไลเบิงบอลวีลากๆครับ เอามาเก็บไปได้ฮะ การเงินครับตอนนี้เข้าสู่นาทีที่ห้าครับศูนย์ศูนย์อยู่สกอร์ แล้วการเงินเท่าๆกันเลยครับ ก็ยังไม่รู้ครับว่าจะเป็นอย่างไรต้องรอไฟใหญ่ๆสักไฟหนึ่งครับ โอ้โอ้
เฮ้ยดึงออกมาจากพุ่มครับเลสบอกว่าอะไรครับเนี่ย
ย รู้ได้ไงครับเนี่ย อันนั้นนั่นนั่นนั่นเหมือนได้กลิ่นโอ้โหวิ่งออกเฉย
กลิ่นแมลงด้วงครับอาจจะทำให้คุณง่วงได้
แอบรอซ้อนอยู่ว่าให้เขามา proxy creep เหมือนเปลี่ยนใจวิ่งกลับเฉยเลยครับ อ่า น่าใช้น้ำหอมชาแนลหรือเปล่าครับดูกลิ่นแบบว่า
เฮ้ยนี่คุณรับมาอีกแล้วเหรอ
แรงเหลือเกินนะครับโอ้โหถ้าผมรับขนาดนั้นไม่ต้องทำงานแล้ว หอมยำจวนใจเลี้ยวกลับเลย
มาแล้วคลิของศูนย์สามสองสองฮะ
เอาเอามาป่วนมาป่วนลักๆมาป่วน ก็ศูนย์สามสองสองก็เล่นป่าไปเรื่อยๆครับได้เคปสันติแล้วด้วยนะ
ส่วนข้างบนนี่ก็ตัดกันไป
โอ้โหตัดกันไกลด้วย นู่นไปตัดกับหน้าบอมสองเลยครับ
จังหวะเดินกลับนี่น่ากลัวไปคุมเลดบัฟครับบีวี
ตัดคลิปต้องเดินไปไกลครับตัดใจก็ต้องทิ้งเพื่อนแล้วในเกมมันจะโดน
อื มเรียกว่า
โอ้โหนี่เขายืนเปลี่ยนตำแหน่งนี้เลยฮะ
เออเนี่ยฮะอยู่กันคนละฝั่งเอาแล้วบีวี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีคนมาเยือนครับแต่เรสครับเดินเนี่ยโอ้ยยามใจเกินไปทิ้งดาบล่วงหล่นครับและตีใส่สิ่งก่อสร้างทันทีศูนย์สามสองตึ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 งปึง
อ้าวแล้วไม่ได้ไปปิดบนจะเทรดกลางเหรอครับปั๊บ
อ้าวครับเพจกลางมาตรงนี้เนลครับพยายามจะออกมาเคลียร์คีแฟนต้าครับไม่ได้เป็นตัวเคลียร์ที่ดีครับและเหลือรถอีกหนึ่งคันครับพยายามจะเอาตัวรอดออกมาบีวีมาแล้วมาแล้วครับตีใส่ตีใส่ครับศูนย์สามสองครับยิงยิงอัดยิงอัดโอ้โหแล้วเข้าไปทุกสิ่งอย่างบีวีนะครับไม่รู้ครับอยู่ตรงไหนแต่บอสวีครับโดนเก็บไปแล้วครับโอ้โหแล้วเบิงแอบเก็บ
โอ้โห
double kill แล้วออกไปฮะ
อูเลือดศูนย์สามสองสองนี่คือเหลือแค่กระติดเดียวเลยครับน้อยมากๆก็เป็น double kill ด้วยแล้วผมสงสัยอย่างเดียวว่าเขากด
อ่ะ
speed วิ่งมาเมื่อกี้เอาปืนไปจ่อหน้านั่นแหละเขาเป็น carry หรือเขาเป็น fighter ครับ
นั่นดิสิ่งที่ผมสงสัยเหมือนกันว่าว่าจำเป็นจะต้องยิงใกล้ขนาดนั้นไหมเออคือเขาไม่ใช่รุกนะที่จะต้องใกล้แล้วมัน damage เพิ่มอ่ะ
โอ้แนบแบบว่าตัวนี่ชิดกันเลยครับอาเมนี่ฮะ รถมันแรงเมื่อกี้ sprint มาไกล
อ๋อ
เบรกไม่อยู่วิ่งเข้าไปเลย
อ่า ว่าเป็น
โอ้
แรงเฉื่อย ตามหลักของวิทยาศาสตร์
คือล้อหน้านี่น่าจะไม่ใช่ดิสเบรกเมื่อกี้นี้ถ้าเลยเบรกไม่ค่อยจับไม่ค่อยอยู่
เบรกเท้าเบรกเท้า
เบรกเท้าเบรกเท้าลูดไปก่อนโอ้โหไหลไปแนบเชียร์เกือบตาย
เอาครับดึงได้ปอนวีแต่กด untouchable อยู่
โอ้หลังแหกขันหมากมาครับ
อ่าลายได้ปอมกลางไปแล้วด้วยครับเซงอนแมนทอม
สลับเล่นแล้วนะครับทางด้าน บี วี ก็ไปด้านล่างแล้วฮะ โอ้เมื่อกี้ก็เติมไฟสวยอยู่ครับสำหรับ บี วี เอาละครับผู้เล่นนี้ก็ไม่ธรรมดาครับแอบเก่งเหมือนกันเนี่ยครับ
แอบมาเตะเอ้ย
ทีมนี้เป็นทีมที่สื่อสารกันเรื่องว่าใครจะออกแบบใครจะหลบใครจะอะไรที่ดีมาก
อ่า
เนี่ย
หรือไม่ก็อาจจะไม่ได้คุยกันนะครับก็แค่เล่นเล่นตามๆกันไป
โอ้โหเล่นกันเป๊ะมาก ปั๊บ
ดึงโอ้โหแล้วออกไม่ทันเรียบร้อยครับบอลสวี
แต่พอเพื่อนออกไปเล่นปุ๊บบีวีก็หายเข้ากีบเมฆนะครับเฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเนี่ยสไลด์ตัวหลบไปสเปียร์และช็อคใส่ไม่โดนใครครับไปแฟนต้าไปปลายเลยคูๆครับยืนอยู่กลางวงโอ้ยังยืนอึดอยู่แต่ว่าโดนสตันครับจากเบิงครับและเก็บไป
โอ้เมื่อกี้นี้คุคุ
ขวาครับขวา
ช่วยใครดีแต่
บอลวีอ่ะบีวีไม่ใช่บอลวีนี่บีวีมาแล้ว
ไปแล้วบีวี
ข้าคือร่างจำแลงของยูซอน
เหมือนกันเป๊ะเลยครับ
ปลูกปากปลูกปากปลูกปาก
โปะ แล้วออกเอลกากับอารอนมาเร็วครับมากๆครับโอ้แล้วเงินเขาเยอะกว่าทางด้านของศูนย์สามสองสองอีก
ครับผม
เฮ้ย last shot เก่งเฮ้ย
เออ
หกพันแล้วอะ
ไปยาวไปยาว
สกอร์หนึ่งศูนย์สองครับแต่ทำภารกิจเก่งครับได้ tower อีก
พึ่งพาได้พึ่งพาได้
ดูดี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 
เออเก่งให้เต็มที่แมตช์นี้ครับ
เอาเลยให้เต็มที่เราเชียร์
ใช่ฮะ
ไอ้ว่ากลางไม่กลางไม่รู้ครับตอนนี้เชียร์อะไรก็ได้ที่เป็นผลประโยชน์กับไทย
ครับผม หลายคนเนี่ยพี่อาจจะเห็นว่านักพากย์ไม่เป็นกลางผมอยากไปให้ไปฟังภาคต่างประเทศบ้างนะฮะ
อ่า
เออบอกเลยหนักกว่าเราเยอะครับ
ใช่ครับ
อืม โอ้ยโดนยิงมาจากเบิร์เบิร์ก็ยิงเพลินไม่ได้นะฮะแอดเนลครับกระโดดใส่บังคับโกสวอล์กทันทีไฟสเปียร์ศูนย์สามสองผมว่าผมขยับและหลบได้หายตัวมาแบบนี้ยิงสวนใส่เซอร์เลฟโอ้และมีปูชิเลตครับไปแต่ตรงกลางครับบีวีกับบอลวีตีกันอยู่และบีวีปล่อยบอลวีไปขึ้นด้านบนครับแจ้งเพื่อนร่วมทีมมีคนไปข้างบน
เอ้ยอุ้ย โอ้สัญญาณดูไม่ค่อยดีโอ้มีคึกคักคึกคักด้วย อ่าครับก็ยังไม่ได้อะไรเพิ่มเติมครับตรงนี้ยังห้าต่อสามอยู่เข้าสู่นาทีที่สิบครับ
เฮ้ยเซเลบโอ้ยโดนหมีโซอิเตอร์ดีว่าใช้ทันและ
ปั๊บ เฮ้ย
stun โดนสวยก็จริงแต่ข้างหลังบอลวีมาจับศูนย์สามสองสองได้แต่ข้างหลังของเขาครับบอลวีไม่มีใครเข้ามาย้ำ damage ศูนย์สามสองสองครับรอดกลับไปแต่ดูขวาทุกคน
ไปอีกแล้ว
อยากให้จับตาด้านขวาไว้โอ้ยวับกลับยังดีมีคนไปกัน
ดูฮะเขาก็จะดันแค่นี้แล้วเขาจะแอบเข้ามาแล้วก็มาอยู่ในป่าหรือว่าเก็บทรัพยากรเวลาที่มีอะไรนะครับตัดไปเรื่อยครับเนี่ยตัวเล็กตัวน้อยแล้วก็ซ่อนตัวที่มืดนะครับ วาร์ปหมดทั้งแก๊งเลยครับ <laughs> วนหมุนหมุนติ้ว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 อยู่ฮะ
เฮ้ยแต่จังหวะวาร์ปนี่แหละนี่ทิ้งเธอจะทิ้งฉันไปใช่ไหม
อย่างนั้นก็ป้อมต้องแตกครับเพราะป้อมมันตามไม่ได้
โอ้โห
บิดคอมาแล้วครับสำหรับทางด้านของศูนย์สามสองสองเมื่อกี้จังหวะที่บอลวีฟิกจับนี่ก็สวยแล้วแต่ว่าแหม area มันอยู่ใกล้ป้อม
นี่ตังเยอะกว่าตังเยอะกว่าสู้ฉันไฟมี
ไฟมีอีฟยูแคน
เออนั่นมันคาสมี
อ๋อจับไม่ได้ท่านไหนแน่จริง
เออนี่สู้ให้ได้
ท่านไหนแน่กว่าก็เอามาดีครับ
เออ
ตอนนี้ดูครับวีวีนี่ ลำซ้ำมากเลยครับ แม่ ผมก็เป็นลูกหลานคุณแป้งครับ ล้ำซ้ำจริงๆหมาแบบว่าร่ำรวยเงินทองความรักเลยครับจะแปดพันกว่ากับเก้าพันแล้วครับ
คนจะรวยช่วยไม่ได้ฮะเขายังอยู่แถวนั้นนะ เออ
ไปยาวๆวันเววันเว
หายตัวมาครับเปิดครับหาตำแหน่งอ้าวเห็นครับเห็นสี่ครับอีกหนึ่งคนอยู่ไหนครับดาร์คสเลเยอร์และเป็นแนวเนียนโอ้โหนะเพื่อนผมเนียนแต่ผมเนียนกว่าครับและคุคูครับโดนจับอยู่กลางวงครับจังหวะนี้ยอมได้ครับและแฟนต้ากับศูนย์สามสองยังเอาตัวรอดและดูบอลวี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 อันเนียนนะฮะโอ้โหเหมือนสโลแกนคอนเซ็ปต์ชัดเลยนะฮะเพื่อนเซียนผมเนียนเพื่อนเซียนผมเนียน
เฮ้ย แล้วดู ไปแล้ว โอ้ยเพื่อนผมเซียนผมเนียนกว่าเพื่อนนะครับแฮชแท็กเพื่อนผมเนียน
ใช่ได้ได้ได้
ยิ่งกว่าเพื่อนผมเก่งอีกครับ
เอออันนั้นที่ผมโหด
อันนี้ผมที่ผมโหดเออเพื่อนผมโหดเพื่อนผมโหด
เออ เออนี้เพื่อนผมเนียน
โอ้ เนียนตั้งแต่ต้นจนจบเลยครับตอนนี้ ลงสนามเกมแรกนี่เนียนเนียน
มี damage ต่อฮีโร่นี่คือนับได้เลยนะ
น่าจะตีน้อยมากครับแต่
ตีน้อยมากอ่ะ
แต่ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเดี๋ยวจะมีรูปแดงๆ ได้ tower
อาจจะแบบว่าเป็นรูปแดงกรอบทองด้วยซ้ำ
โอ้มีกรอบทองด้วยเงินเป็นกลมๆมา
เออ
แบ่งกันได้ดี
นี่อีกแล้วเหมือนเดิมเลยเนี่ยตำแหน่งเหมือนเดิม
ครับไปสุดครับ
คือ map minimap ตรงนี้เนี่ยคือเรามองเห็นสิบคนก็จริงครับแต่ตอนนี้เรดโดนเปิดแล้วนะครับและคูคูรวบใส่ครับเซเลบครับกด
ครับ
ulti ไม่โดนแล้วบอลวีมา flicker ใส่ศูนย์ สาม สอง สองแต่ตำแหน่งครับของศูนย์ สาม สอง สองไม่ดีนะครับเพราะว่าปัดครับเขาเข้าอ้าวเฮ้ยอ้าวและดูขวาบีวีตัดภาพมาจอใหญ่เถอะจอใหญ่เลยจอใหญ่เลยจอใหญ่เลยจอใหญ่ดิจอใหญ่เออนั่นน่ะตีบ้าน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 โดยไม่ต้องสู้กับใครทั้งสิ้นครับบีวีออกมาเพื่อเขาจะทำให้ชนะโดยไม่ต้องไฟกับใครเลย
คูคูไปให้เลนกลับ <laughs> ไปแล้ว ไปจอใหญ่เลย เอ้ย จอใหญ่ดิพ่อโอ้โหเออ นี่แหละฮะลงสนามมาเป็นแผนลับครับไม่มี
เอ อ